สวัสดีครับคุณผู้ชม Sport Club สำหรับคนรักกีฬาวันนี้พาไปชมไฮไลท์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเกมที่เซนต์เจมส์พาร์คนิวคาสเซิลเปิดบ้านรับการมาเยือนของอาร์เซนอลเกมนี้อาร์เซนอลจำเป็นต้องชนะให้ได้ครับเพื่อขยับขึ้นไปรั้งอันดับที่ สี่ เพื่อลุ้นชิงตั๋วไปศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับ สิบเอ็ด ตัวผู้เล่นของนิวคาสเซิลประกอบไปด้วยมาตินดูบราฟกาเอมิลคาฟาเบียนซาแดนเบิร์นแมตต์ทาเกตบูโนกีมาเลสชอนลองสตาฟโชลินตันมิเกลอามิลอนคัลลัมวินสันและอลองแซงแม็กซิแมงขณะที่ สิบเอ็ด ตัวผู้เล่นของอาร์เซนอลประกอบไปด้วยอารอนเดมเดลโทมิยาสึกับเบนไวท์กาเบรียลมากันเยสนูโนตาวาเลสกานิชาก้าโมเมดเอลนินี่บูคาโยซาก้ามาตินโอดิงการ์ดเอมิลสมิธโรและเอ็ดดี้เอ็นเคเทีย มาดูจังหวะนี้ครับอาร์เซนอลได้บอลบุกมาทางกราบขวาซาก้าทำชิ่งแล้วเข้าไปกดด้วยซ้ายครับยังแต่ว่ายังติดบล็อกของผู้เล่นนิวคาสเซิลครับ โอ้โห ทักทายกันตั้งแต่ช่วงต้นเกมครับจังหวะทำชิ่งของซาก้าหลุดเข้าไปในเขตโทษแต่ว่ายังจบไม่ได้ครับ มาดูจังหวะของนิวคาสเซิลบ้างครับออกซ้ายมาให้แม็กซิแมงแม็กซิแมงเลี้ยงจี้เข้าไปล็อกหลบหนึ่งจังหวะแล้วกดด้วยขวาครับ แรมเดลยังพุ่งปัดไว้ได้ครับ โอ้โห ลูกนี้นิวคาสเซิลน่าได้มากๆครับลูกเก่งของแม็กซิแมงครับเลี้ยงจี้เข้ามาล็อกหลบโทมิยาสึแล้วก็กดด้วยขวาครับแต่ว่าแรมเดลยังผวาไปปัดไว้ได้ครับ แล้วเข้าสู่ครึ่งหลังครับนิวคาสเซิลได้บอลบุกทางกราบซ้ายหลุดมาแล้วครับโชลินตอนกระชากบอลขึ้นมาผ่านมาหน้าประตูแล้วก็เรียบร้อยเลยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับนิวคาสเซิลออกนำในนาทีที่ห้าสิบหกครับ แหมวิลสันก็วิ่งเข้ามาดีใจกับเพื่อนครับดูภาพช้าครับ โชลินตอนนี้ผ่านมาหน้าประตูแล้วก็เป็น เป็นอ้าวเป็นเบนไวท์ครับที่พยายามสกัดบอลแต่ว่ากลายเป็นเข้าประตูตัวเองครับ นิวคาสเซิลครองบอลได้ทางกราบขวาครับอยู่ที่บูโน่บูโน่เปิดไปหน้าประตูแล้วก็เป็นวินสันวอลเล่ครับแหมข้ามคานไปนิดเดียว โอ้โหเกือบได้ประตูที่สองครับ ลูกนี้บอลเหมือนจะออกครับแต่บูโน่ตวัดกลับมาให้วินสันวอลเล่ได้ครับ แล้วมาดูจังหวะของนิวคาสเซิลมาอีกแล้วครับ แมตต์ทาร์เก็ตไปสุดเส้นหลังครับ ได้บอลแล้วก็คืนกลับมาให้วิลสันครับ นิดเดียวเท่านั้นครับโอ้วิลสันลูกนี้ถ้าเกิดกดนิดนึงก็น่าจะได้ครับ บอลดูเหมือนจะไปฉลับผู้เล่นของ อาร์เซนอลครับ ดูครับ เกมดำเนินต่อครับอาร์เซนอลมาบ้างครับเอ้าโดนตัดบอลครับเมอร์ฟี่พาบอลขึ้นมากลางสนามครับจ่ายไปให้เฟเซอร์ครับเฟเซอร์ยังไงจ่ายคืนให้เมอร์ฟี่เมอร์ฟี่กดด้วยขวาโอ้โหแต่ว่า เลมสเดลปัดไว้ได้ครับแหมน่าเสียดายครับน่าจะได้ประตูที่สองจังหวะโต้กลับมานี่มาสองคนแล้วครับแต่ว่าเลือกที่จะยิงเองครับ อาร์เตต้าเครียดครับจังหวะนี้นิวคาสเซิลมาอีกแล้วเอาแหมเกือบเข้าครับ โอ้โหลูกนี้ลองลักไก่ยิงไกล วิลสันอีกแล้วครับจังหวะนี้ ดูครับ เห็นเลมสเดลออกมาไกลก็ลองยิงไกลดูครับ เกมดำเนินต่อครับนิวคาสเซิลมาทางกราบซ้ายคืนกลับมาให้เข้ากลางแล้วลองยิงครับแต่ว่ายังติดบล็อกของอาร์เซนอลพยายามเคลียร์บอลออกมาแต่ว่ายังไม่พ้นอันตรายครับ ลูกนี้ยกมาให้วิลสันหลุดเข้าไปแต่ว่าบอลมาเข้าทางบูโน่ครับซัดเข้าไปเรียบร้อยเลยครับ สองประตูต่อศูนย์ครับโอ้โหลูกนี้ ดูจังหวะยกให้วิลสันหลุดเข้าไปแรมเดลมาบล็อกแล้วแต่ว่าไม่พ้นอันตรายครับบูโน่ซ้ำเข้าไป แล้วก็จบเกมครับนิวคาสเซิลเอาชนะอาร์เซนอลไปสองประตูต่อศูนย์ครับ ขอบคุณทรูวิชั่นครับติดตามชมคลิปไฮไลท์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษสดทุกคู่ทั้งฤดูกาลดูฟรีที่ ทรู ไอ ดี และเช่นเคยครับถ้าชอบคอนเทนต์กีฬาแบบนี้ติดตามพวกเราได้ทุกๆช่องทางครับ Sport Club สำหรับคนรักกีฬากดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อที่คุณจะไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆจากพวกเราครับ